ได้ตั้งดอกหนึ่ง ตอนนี้นะ เราก็อยู่ในป่าเหม็ดนะจ๊ะ แต่ว่าไม่เห็นเห็ดสักดอกเลยอ่ะ อ่ะ มีดอกไม้ด้วยนะ เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้ นี่มีลูกมันด้วย แต่อันนี้คือต้น ต้นอะไร ม่วงมงคลหรือเปล่า มันเป็นลูกแล้ว ลูกมันกินได้นะ นี่ กินได้นะ ถ้ามันอ้าๆแบบนี้แสดงว่ามันสุกแล้วนะ เห็นไหม นี่ อ่า แบบนี้แสดงว่าสุกแล้ว กินได้ อืม ดอกก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเข็มป่า ผลมันกินได้ อันนี้ดอกหอมนะ ผลกินได้ด้วยนะ ผลสีแดงๆตอนสุก เดี๋ยวจะหาดูก่อนว่ามีไหม อ่ะ เจออยู่ลูกนึง นี่ ลูกของมัน กินได้นะ แต่มีลูกเดียว กินก่อนแล้ว เจอแล้ว นี่ นี่ กินได้ กินได้ อร่อยดีนะ นี่